โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ในรายการ AssTionRock นะครับวันนี้เล่นเกม Attack on Titan นะฮะ แต่ละคร 3 2 ครับ เอาเอ้ยเดี๋ยวนี้แหละ เด็กเตอร์เรานะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมไป Let's go เฮ้ยปิงปิงเฮ้ยโอ้โหเกาะหน้าโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้โอ้โหดึงหน้ามาแล้วปั๊บ บินบินบินเฮ้ย ฟุบชิว ชิวครับทีนี้ดึงดึงดึงฟันเข้าที่คอ600โห กระตึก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  อ่ะมันจะดึงมีการอัดกับต้นไม้เกิดขึ้นนะฮะ ใครทักเฟซมาเอ๊ะมันนะฮะ เฮ้ย โอเคมาต่อกันเลยนะฮะจุดนี้เอ้าเกิดมาก็อ่ะฮะแล้วแต่ไป ยิงก็รอเพื่อนนะเพื่อนมาเล่นเกมด้วย ก็เล่นได้อ่ะฮะ เฮ้ยโอ้โหจอดดึงครับดึงครับดึงยัดเข้ามาฟัน let's go อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เวฟแรกก็นอนซะแล้ว ชีวิต ดูยอดปิงสูงขึ้นโอ้โหไปไปไปดูเขาเล่นมา เอาดิเอาดิเอาดิเออ ได้วะไม่ตายเว้ยเอาดิเอาดิเอาดิ เอาเอ้ย โอ้โห เอาทำไมเราไม่ลงเวฟสองอ่ะอ๋อกระตุกกระตุกกระตุก โอ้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  เฮ้ยมองท้องฟ้าเลย โอ้โหดึงโอ้โหดึงครับโอ้โห เอ้ย คันหัวเลยทีเดียวจุดนี้นะฮะ อ้าวอยู่ดีนะครับโอ้ย มามีคนเพิ่มไหมใครวะเนี่ย เกสสักอย่างเนี่ย เกส694เอ้ย ขยันทักเนาะชีวิต ในขณะที่เขาเล่นนะฮะเราจะทำการเอ้ยใครทักมาแล้ว แม่งเอ้ย โอ้ยคุยเลยมาคงมาเขินเลยฮะ เขินอะไรโอ้ เขินในตอนนี้ฮะเล่นเกมอยู่มาคุยอะไรเขินเขินฮะ ตายแล้วชีวิต ไปต่อ ริงตริงตริงนั่นแหละโอ้จะได้เล่นไหมในชีวิตนี้ อ่ะยังอยู่หลังมุม เฮ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้ว อะไรอยู่เนี่ย มันไม่ทักกันเลยเนี่ยเขินๆไม่ตอบอีก ตายเหอะ เอ้ยเอ้าว้าวอีก เอ้ามาร้องเพลงใครโอ้ตายตายตาย ดึง วุบ โอ้ยกำแพงโอ้ โอ้ยทำไมโอ้ย จะทะลุทะลุ ทะลุทะลุ ไอ้ ตอน มาจะเอาใช่ไหมโอ้โหติดเอา เฮ้ยก็ ไส้แตก เอ้ยแช่งแช่งแช่งตายตาย รีบตายมึงตาย ตายดิวะตาย ตายเออ เขาดีใจด้วยนี่แหละคือคำแช่งของเรา โอเคกลับมาใหม่ โอ้ยป่วยอยู่ครับในจุดนี้ผม <coughs> ว่าเอาไปน่าเกลียดขึ้นมาเลย ไปไปเอ้ย เอ้า นิ่งนิ่งเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหยอด ที่นะครับเขาเรียกว่าชั้นเชิงที่ดีในการเล่นเอาไปไหนเนี่ยเอาชุดทำไมเอา แล้วเขาก็ฆ่าได้โอ้ย ชีวิต ฟิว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  ฟิวฟิวแถวนี้นะ โอ้ย มีชิมคลิปจุ่มนมเฮ้ย อ้าว ชีวิตครับคืนนี้ นี่ผมไม่อยากบอกเพื่อนแล้วผมอัดไว้อะคนอื่นเขาก็ไม่รู้ผมอัดไว้อะฮะ ไอ้สอนมันก็ต้องมาดูนี่วะ หรือไม่ดูวะ เฮ้ยเขาจะมาดูจริงไม่ดูหรอก เอานะเอ้ยใครเข้ามาวะอีโพโลอี ชื่ออ่านยากชีพ มาครับมาครับสลัดอ่ะ ได้ฆ่าไททันบ้างวะเนี่ยฮะมันนั่งกระโดดดึงดึงเล่นเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยทำไม นี่คือทาซาน อะไรเอ้ามันลงมาน้ำ เอ้าเพื่อน เอ้า เก็บไว้ตอนนี้ โอ้โหต่อหน้าต่อตา มาเอาพอแล้วเฮ้ย กระตุกแบบ เล่นยากชิบเฮ้ยเฮ้ยโอ้สัมผัสดีครับเอ้ยเอาแต่คอฟันโอ้10 แต้มก็ยังดีครับ เทคนิคครับ ดึง ก็จับหลังครับนั่นเลยครับเอา เจ้าคอนั่นเลยนั่นเลย นั่นเลยนั่นเลยนั่นเลย โอ้โห ขยันคุยเฮ้ยขยันคุยมาติดอยู่เตตูเนี่ย เพิ่งไม่ได้ใครทักมาเพิ่งไม่ต้องมาเยอะ เฮ้ยปัญหาแล้วเดี๋ยวเคลียร์ไปคุยเฟซแป๊บ โอเค เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ผมคือทาซาน เฮ้ย เออ เอ้าเอ้า อย่า เหลือสองคนโอ้โห เล่นต่อไปให้เล่นต่อไปฮ่าฮ่าไม่เอาโดนเดี๋ยวโดนสวนโหดโหด เฮ้ยไม่โอ้ พาร์ทแรกก็จัดไปแล้วนะหนึ่งดอก ผมลงมาแล้ว ลงมาแล้ว โอ้ ติดกับแพงเฉย เฮ้ยอย่า เฮ้ยฝุ่มตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  ตื้อ เฮ้ย แล้วก็รอดจาก ชีวิตไอ เดี๋ยวนะฝากล้างแค้นให้ด้วย ล้าง ฝากล้างแค้นให้ด้วย ในช่วงเวลานี้นะครับเราก็จะไป คุยเฟซกัน เป็นกระแทกอย่างเลย กลับมาแล้วฮะ วันที่เราจะอันนี้เราทำการกดตื่นเฮ้ยเดี๋ยว ไอ้มุกนั้นไปไหนแล้ววะ เฮ้ยจำมุกไม่ได้เล่นที่โรงเรียนจำไม่ได้เดี๋ยว มุกอะไรวะ เฮ้ยมุกอะไรวะ ไม่จำไม่ได้ จะเล่นมันเล่นไม่ได้ ไอ้เอ้ย ดูครับดูโหฝีมือท่านเทพเมื่อกี้ที300โอ้เร็วไปไป ครับโอ้หักมาหักมาทำขึ้นเฮ้ยกระตุกขนาดนี้นะ ผมกดเมาส์หนึ่งกด เลย ผม เนี่ยผมเห็นแล้วผมเห็น2 นาฬิกาครับแล้วช่างกล้องถ่ายอะเป็นไงวะ แล้วช่างก็ถ่ายก็โดนมา โอ้โห เดี๋ยวครับโอ้ติดไหมติดไหมอ้าว เดี๋ยววะ ถ่ายมุมสูงนะฮะ เฮ้ยมุมสูงครับไอ้มุมมันอยู่นู่น มุม ทุย เอ้าตาย <coughs> ไม่น่าตากฝนเลย วันนี้ฝนตกแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ยพรุ่งนี้วันพุธ ผมทำใจเลย จับมาครับโอ้ยจับมาไอ้เขาตี เกือบกระรอกกระรอกน้องแย่งไม่ต้อง เอาง่ายเลยกดไม่ คุม ไปเลย วันนี้แอบล็อก อะ มาไม่กลัวแล้วครับไม่กลัวแล้ว โอ้โหเป็นชิ้นชิ้นเลย มีแขนมีมีดมีดาบโอ้โห ชิต เอาดูเขาเล่นไปเขาเล่นไป แล้วก็จะเข้ากลับ ทักจังเลยเว้ยโอเคครับกลับมาแล้วนะฮะโอ้โห เราเล่นไปเป็น part นะฮะคือเรามาเล่นรวมแรนเดอร์มันจะ โอเคครับขอจบ part แรกเพียงนี้นะคะสวัสดีครับ